สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้าช่องพลอย Channel มื้อนี้พลอยสิพาไปไสตอนนี้ประมาณเป็นเวลา6:30แล้วจ้ะ6 โมงแลงพลอยสิพาไปเก็บดอกฟันสิงโตจ้ะเป็นครั้งแรกนะจ้ะที่ว่าพลอยจะลองกินดอกฟันสิงโต เห็นหลายเทื่อแล้วจ้ะแต่ว่าก็บ่เคยกิน โอเคจ้ะเดี๋ยวสิพากันไปเก็บตอนนี้เลยจ้ะ บรรยากาศตอนแรกจ้ะ บรรยากาศตอน6:30พู้นนะหมาก็ดีใจหลายสิพาไปเก็บดอกฟันสิงโต ดีใจได้ไปย่าง รอโซเฟอร์อยู่จ้ะ สิไปเก็บอันดอกไม้ มันกินได้บ่จ้ะแต่ว่าก็ฝรั่งเขาก็บ่เคยกินจ้ะ เห็นหมู่ว่า ไปเก็บให้ไปเก็บดอกฟันสิงโตว่าซั่นก็เลยว่า จะลองไปเก็บมา จะเอามาทอดกรอบจ้ะ สิลองเบิ่งว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดมาถึงแล้วจ้ะ ข้างล่างเด้อจ้ะนี่ นี่จ้าบรรยากาศ สิมาเก็บดอกอันฟันสิงโตเนี่ยจ้ะเหลืองๆนี่หลายคักจ้ะ มาถึงแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะดอกข้างล่างนี่แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวสิลองเก็บไปเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะ ดอกแบบนี้ ดอกฟันสิงโต ภาษาอังกฤษอีหยังบุเจ้าหนูจำบ่ได้ บรรยากาศงามจ้ะ ช่วงนี้มืดประมาณ 3 ทุ่มจ้ะ ตอนนี้6 โมงครึ่งแล้วจ้ะ ให้ผู้บ่าวมาซอยเก็บจ้ะนี่ ให้ผู้บ่าวกับหมามาซอยเก็บ หลายคักจ้ะ สิเอาไปบ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่าบ่เคยกิน บ่รู้ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดจ้ะ นี่จ้า ได้ละจ้ะ เสื้อคนกะเหลือง ดอกไม้กะเหลืองจ้ะ จ้า เดี๋ยวพลอยกะสิเก็บส่ำนี่ละจ้า บ่เอาไปหลาย เพราะว่าเฮาบ่เคยกินเนาะ ก็สิเอาไปลองทอดกรอบเบิ่ง เดี๋ยวกลับไปเบิ่งตอนพลอยลองเอาไปทอดเด้อจ้า โอเค นี่จ้า พอได้มาแล้วก็จะเอามาล้างก่อนนะจ้ะ ดอกเขายังบ่ทันได้บานปานใดจ้ะนี่ ดอกตุ่มๆอยู่ ยังบ่ทันได้บาน เดี๋ยวปล่อยให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทอดกันจ้ะ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะจ๊ะ หรือว่าจะใส่เป็นแป้งทอดกรอบ กะใส่น้ำตาลหน่อยนึง แล้วกะพริกไทยดำจ้ะ ในจานนี้กะล้างแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนทอดนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ดอกฟันสิงโตทอด ทอดกรอบจ้ะนี่จ้ะ จ้ะ หน้าตาเป็นตากินอยู่จ้ะ เดี๋ยวพลอยจะมาลองกินให้เบิ่งนะจ๊ะ กินกับอันน้ำจิ้มไก่จ้ะ ครั้งแรกเด้อจ้ะนี่ครั้งแรก นี่จ้ะ น้ำจิ้มไก่ ว่ารสชาติเขาสิเป็นจั่งใด อีกชิ้นหนึ่งจ้ะ รสชาติเขาสิเป็นแบบ ออกหวานๆนะจ๊ะหวานแล้วก็กรอบ กินกับอันซอสเนี่ยจ้ะ รสชาติแซ่บจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะลองเบิ่งเด้อจ้ะผู้ใดบ่เคยลองเบิ่ง เข้ากันอยู่จ้ะแซ่บดี ก็สิมีรสชาติแบบขมนิดนึงจ้ะ ขมแล้วก็หวาน จ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน Want to try? Want try show?
No thanks.
โอเคจ้ะนี่ก็เป็นเทื่อแรกของพลอยนะจ๊ะที่ว่ากินดอกอันฟันสิงโตทอดกรอบ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินจ้ะ คันผู้ใดอยากลองก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะรสชาติก็สิเป็นหวานหวาน หวานกรอบจ้ะกินกับอันซอสน้ำจิ้มไก่จ้ะ โอเคจ้ะ สำหรับคลิปนี้กะคันผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะสิได้เป็นกำลังใจให้พลอยเฮ็ดคลิปต่อไป โอเคจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปนี้กะไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ